เธอ ไม่ต้องรักกัน ไว้ไม่สำคัญ ไม่อยากจะแยกก็แค่ไปพิษมีกล้ามนิดนิดกระดุกกระดิกให้เธอไม่อาย ที่เดินด้วยกัน ที่ไปเที่ยวกัน ไม่อยากให้เพื่อนเธอล้อว่าเดินกับพ่อฟังแล้วมันท้อยเฮียขอแล้วกันเฮียต้องอ้างเมีย เฮียต้องมอเมีย เฮียต้องแอบเมียเพื่อมากับหนู ฉันโกหกเมียบอกกับเมียคืนนี้เฮียประชุม บอกกับเมียเฮียจะไปทำบุญ คิดมันบาปนะมันบาปนะ หนูจงเห็นใจฉันโกหก บอกกับเมียคืนนี้เฮียประชุม บอกกับเมียเฮียจะไปทำบุญฉันได้แต่เพลอได้แต่ฝัน เมียเพลอ คอยมาเจอกัน จำ จากวัยรุ่นมา แต่งตัวพูดจา ขโมยกระเป๋า ขโมยกระเป๋า ไม่ว่าจะรักจะรอกจะฮิตจะฮอปจะกอบจะไม่จะแอปจะแบลตะเนตะเนตะเน มันทำได้ไง กูทำได้ไง จะบอกกับเธอให้รับให้รู้ให้ดูดีๆเฮียนั่นจะทำให้เธอเห็นใจเฮียต้องอ้างเมีย เฮียต้องโมเมีย เฮียต้องไปแอบเมียเพื่อมากับหนู รักเฮียบ้างไหมอ่ะฉันโกหกเมียบอกกับเมียคืนนี้เฮียประชุม บอกกับเมียเฮียจะไปทำบุญฉันได้แต่เพลอได้แต่ฝัน เมียเพลอ คอยมาเจอกัน อยากให้เธอสนใจ จริงอยากให้เธอใกล้ ไอ้แก่โกหกเยอะนะ เลิกโกหก อันที่จริงอยากจะอยู่ใกล้เมี อันที่จริงสุดจะเทิดทูนเมีย ฉันได้แต่เผลอได้แต่ฝัน ปากฉัน ไม่ตรงกับใจตืดตืดตืด
ฉันแน่ อยากพูดหรือว่าทุกไปเห็นอย่างกดไปเลย subscribe ไลค์ลุดๆๆๆอยู่นี่กดไว้สิหูเลยว่าสามีให้สิมีอย่างให้เจ้าเบิ่งรับรองไม่ได้ผิดหวังดอกแม่นบอ ไอ้เสือ
แม่นเว้าอีกกระเทืองอีก
อืม
บอกให้เลย ถ้าอยาก
ว่าไป
หยัง
ว่าไป
ถ้าอยากติดตามพวกผม ให้กดซับคา
ฮะ
ซับขิง
ว้า
ซับตะไคร้
ว้า
เออ ถึงแล้ว
ว้า
มันสิไหลเรื่อยๆอยู่นี่ให้เบิงมีตาให้เบิงของไหลเรื่อยๆนี่ไหลทั้งพูดแล้วนี่
ไป
พวกกับขี่ดิ
เออตามนั้นละ
เออ
อย่าบอกหลายเทื่อ
ใจว่าไรเรือ
อยากเบิ่งละกดไว้กดไว้
เบิงกับเบิง
กูต้อง จะให้เตือนหลายเทื่อทุกอย่างมันต้องว่ากันทีเดียว
แม่น เออ
คอยบอกเลยเธอจะไม่อยากมีแฟน
พอแล้ว
ทุกวันนี้ ประเทศไทยยังมีทรัพยากรพร้อมมูล ทั้งทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรบุคคล ซึ่งเราสามารถนำมาใช้เสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ และเสถียรภาพอันถาวรของบ้านเมืองได้เป็นอย่างดี ข้อสำคัญ เราจะต้องรู้จักใช้ทรัพยากรนั้นอย่างฉลาด คือไม่นำมาทุ่มเทใช้ให้สิ้นเปลืองไปโดยไร้ประโยชน์ หรือได้ประโยชน์ไม่คุ้มค่า หากแต่ระมัดระวังใช้ด้วยความประหยัดรอบคอบ ประกอบด้วยความคิดพิจารณาตามหลักวิชาเหตุผล และความถูกต้องเหมาะสม โดยมุ่งถึงประโยชน์แท้จริงที่จะเกิดแก่ประเทศชาติ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอันยืนยาว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว